ร้อยด้วยน้อย
ตอนนี้เรามาที่
ถ้ามาที่
เอ็ม บีเค มาคุณมาบุญครองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกัน ว่าเป็นยังไงบ้าง
เข้าประตูตอนนั้นนะ
ตอนนี้เรากำลังหาอะไรทานก่อน ดูซิมีอะไรน่าทานบ้าง
ไม่ แต่มันมันไม่มีมันมีที่
ฮะ โอ้ มีร้านอาหารเงินนี่แม่ นี่ไหมเนี่ยมีส้มตำด้วย
แต่มันไม่มีที่นั่งเปล่า
อืม ไปเดินดูก่อนเดินดูก่อนไป นี่เป็นบ้านคุณแม่ โอเค เงินคุณแม่ โอ้นี่ก็จะเป็น
ผ้าย้อมอะไรมัดย้อม
โอ้
ชุดนักศึกษาก็มีค่ะ
โอ้ ยอดมากเลย อืม
อะไรก็ได้ง่าย
นี่อะไร
เออ
เป็ดปักกิ่งจ้ะ เนี่ยฝั่งนี้ร้านอาหารเหมือนกัน นู่นเดินไปดูฝั่งนู้นก่อนเดินไปเรื่อยๆก่อน นี่ครับร้านอาหารเยอะแยะเลยดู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  อันนี้เป็นเนื้อวากิวหรือเปล่า อืม ดูบรรยากาศครับ โอ้ โอ้ดู สุดยอดมากเลย
ได้เตาเหรอ เตา
อืม
เอาไปห้อยกระเป๋าเหมือนน้าอ้อมได้เงิน
อืมสวยงามมากเลย
เพราะว่า นี่
อันเท่าไหร่จ๊ะ สิบ สีอะไรอีก สองอัน สีอะไร
โอ้ดูบรรยากาศครับชาวต่างชาติเยอะมาก อืม ดูลูกสาวเขา ช้อปปิ้งแล้วนะฮะ
นี่ห้อยไม่ได้เหรอเตา
<laughs>
สองเนี่ย
เสียตังค์ก่อนนี่ห้อยไม่ได้
มาฝั่งนี้น่ารักมาก
เอาอันใหญ่ไหมลูกเนี่ยห้อยอ่ะ
เอาไปห้อยกระเป๋า
ใหญ่มากเลย มีสามล้อด้วยดู อ้อยเลย อืม
กี่บาทนะ
ได้อะไร
ไม่ต้องใส่เนาะไม่ต้องใส่ค่ะ
ใส่ถุงไหมไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ เอ๊ไปไปไปข้างหน้าก่อนไป
ของขวัญมันเกิด
เดินไปฝั่งโน้นเออ ดูบรรยากาศทั่วๆไปก่อน โอ้ นี่ร้านอาหารเยอะแยะเลย เคนชิ เคนชิน อิซากายะ โอ้เดี๋ยวนะหนูมาเรียนกรุงเทพนี่
เนาะหนูอยาก
ป้าสงสัยจะ
กิน
ห้างขายทองก็มี
เออ
ใครจะไปซื้อ
อยากกินเพลง
สงสัยจะไม่สามารถส่งหนูเรียนได้ อืม ใช่ No Cannabis Dispensary โอ้ ดู Cat on the roof อืม แมวอยู่บนหลังคา ฟุซึน เหมือนข้างล่างจะเป็นร้านทั่วๆไปนะ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะ เนี่ย โอ้ my god อันนี้สเต็ก เนี่ย people lunch lunch โอ้ ที่แลกตังค์เยอะมากเลยเนาะ อืม
จะฝรั่งชวนหมูเหรอ
ไปเดินดูก่อนสิ นี่วัตสัน เดินตรงไปไหม ไปเดินตรงไปดูสิ ว่ามีอะไรมั่งป้ายเดี๋ยวหน้าไปเดินดูก่อน
ฝั่งที่แรกส่วนของกินหมด
เออ ไปเดินดูก่อน นี่ไง สุกี้ตีน้อย ตอนนี้ขยายเขาขยายร้านไปตาม ต่างจังหวัดแล้ว แล้วน่าซื้อทองไหมลูก เนี่ยทองทอง ห้างเพชรทองโต๊ะกัง
ถ้ามีก็จะเอามาขาย
<laughs> แต่ว่าไม่มีแล้ว ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาขาย โอ้ดูฮะ เนี่ย อืม อืม สร้อยคอ หลายมาก โอ้ นี่ร้านอเมร้านอะไร สตาร์บัคว่ะ สตาร์บัค นี่ดูร้านกาแฟ สตาร์บัค Sip it love it นักล่าหมูกระทะ โอ้นี่ร้านหมูกระทะ โอ้นี่ สตาร์บัค เนี่ยเดี๋ยวนี้นะ สตาร์บัค โอ้โหร้านอาหารเยอะแยะเลย Eat am all good steak in steak ลูก หาสเต็กไหม
อันนี้อันนี้น่ะ
เออ นี่สเต็ก
กินไหมล่ะสเต็กอ่ะ
เนี่ยเดินมาดูฝั่งนี้ก่อนก็ได้มา นี่อะไร Yes.
อันนี้ทำไมมีคนนั่งเลย
อืม
ฮะดูสงสัยจะแพง
ร้านอาหารทาง ทางอินเดียหรือเปล่า โอ้ นี่ร้านอะไร โอ้ สเต็กไง สเต็กนะนี่ สเต็กเหมือนกันนะเนี่ย
เอ็ม อาร์
อืม โอ้ นี่อะไรนี่ ว้าว น่ากลัวมาก Passenger Elevator ห้ามขนของเลย
สเต็กก็ได้นะ
มันเป็นที่นวดแล้วมันจะหน้าหนูมีแล้ว
เนาะ ฝรั่งไทยฝรั่งเขานิยมทอด
อืม
มีชุดฮาโลวีน
เหมือนชาวต่างชาติเยอะมากเนาะ แต่ชาวต่างชาติเลยดูดินี่
ใจกลางเลยเรา เราอยู่ใจกลางเลย
เสื้อเห็นไหม อืม
อา
สเต็ก หาสเต็กกัน
มาม่าว่ามันเนี่ยน่าจะมีชุดฮาโลวีน
ซามูไร โอ้
นี่ทำเล็บค่ะ
นี่ร้านทำเล็บอ่ะเดี๋ยวหน้าทำเล็บ
น่าโชว์สิ โชว์เราดู
สู้ได้ไหม สู้ได้ไหม หมดแล้วมั้งเนี่ยทางตะกี้ที่เราเดินมา ทางเข้าอ่ะ ฮะ
น่าจะกินอะไรสเต็กเหรอ
ไม่รู้ ไปเดินดู
แมวกว่า พอละ สองหมื่นแปด
อ๋อ
ถ้าเห็นมันเขียนมา
โอ้แพงมากอะ
มียี่ห้ออะไร
คือเขาขายให้คนไทยหรือว่าเขาขายให้ชาวต่างชาติจ้ะ
เขาจะมีเรทราคาไทยราคาต่างชาติ
อืม ดูอ่ะ
เหมือนวันนั้นที่ได้ตุ๊กเดินที่จตุจักรซื้อกระเป๋าใช่ไหม
อืม
แล้วที่จตุจักรมีแต่คนไอ้นี่นะต่างชาติมาขายหน้าร้านเลย
เออ เนี่ยดู
เนี่ย
ส่วนมากจะเป็นร้าน
คนคนเหมือนในมาบุญครองนี่แหละต่างชาติ
เออ ชาวต่างชาติเนาะ อืม เนี่ยเสื้อ โดยเฉพาะเหมือน ชาว อินเดียชาวอะไรมาเยอะเนาะ ชาวอินเดียชาวอะไรอ่ะ เป็นเจ้าของร้านเยอะเลย อืม อืม สุดยอดเลย
เราใส่
โอ้ ซ่อมนาฬิกา โอ้ บรรยากาศเป็นแบบนี้เองดูฮะ นี่ อืม ไม่รู้จะไปทานอะไรดีเยอะมากไปหมดเลย นี่ฮะ บรรยากาศ Secret Chamber <laughs> ไปดูสิ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ ตอนนี้ทองแพงนะ เนี่ย หลายคนก็เอามาขายเรือมาซื้อเนี่ย อืม โอ้ ดูรองเท้าลูก เออ สุดยอดมากเลย สบายมาก